สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่องอีเหนียว ข้อมูลจากหนังสือสารานุกรมสมุนไพรไทยจีน ที่ใช้บ่อยในประเทศไทย วิทยาบุญบริพัตรอีเหนียวเล็ก หน้า 650 นะคะ สมุนไพรอีเหนียว มีชื่อท้องถิ่นอื่นว่านางเหนียว อีเหนียวเล็ก ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของอีเหนียว ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าอยู่ในภูมิภาคใด เพราะมีข้อมูลหลายแห่งที่ยังขัดแย้งกัน เช่น บางข้อมูลระบุว่าเป็นพืชเมืองของไทย รวมถึงภูมิภาคอินโดจีน แต่บางข้อมูลระบุว่าอยู่ในเขตร้อนของทวีปแอฟริกา แต่อย่างไรก็ดีในปัจจุบันสามารถพบเขตการขยายพันธุ์ของอีเหนียว ในเขตร้อนของทวีปเอเชียและแอฟริกาสำหรับประเทศไทยสามารถพบอีเหนียวได้ทั่วทุกภาคของประเทศบริเวณป่าโปร่งทั่วไป ป่าเบญจพรรณที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลจนถึง 1,900 เมตรนะคะ และตามที่รกร้างว่างเปล่าหรือตามสองข้างทาง ก็สามารถพบเห็นได้เช่นกันนะคะ ลักษณะของต้นอีเหนียว ต้นอีเหนียวจะเป็นไม้พุ่มลำต้นตั้งตรง มีความสูงของต้นประมาณ 60-150 เซนติเมตรนะคะ กิ่งก้านอ่อน แต่กิ่งที่ปลายตามลำต้นมีขนปกคลุมหนาแน่นถึงปานกลางนะคะ ใบของอีเหนียวก็จะเป็นใบประกอบ ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับกัน ลักษณะของใบเป็นรูปวงรีกว้างถึงรูปไข่ปลายใบมนแหลมนะคะ โคนใบมนหรือกลมเป็นรูปหัวใจ ดอกของอีเหนียวก็จะออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่งและง่ามใบ ช่อดอกยาวประมาณ 15-30 เซนติเมตรนะคะ ในช่อหนึ่งก็จะมีหลายกระจุก กระจุกหนึ่งมีดอกประมาณ 2-6 ดอก รวมเป็นช่อแยกแขนงนะคะ ดอกมีขนาดเล็กมีสีเขียวอมขาวหรือชมพู ส่วนกลีบดอกมีลักษณะเป็นรูปดอกถั่วมีสีขาวถึงสีชมพูอ่อนนะคะกลีบดอกยาวประมาณ 3 มิลลิเมตร มีขนปกคลุม ผลของอีเหนียวก็จะออกผลเป็นฝักลูกแถบนะคะ ฝักมีลักษณะแบบโค้งงอเล็กน้อย แบ่งเป็นข้อๆ ฝักหนึ่งจะมีประมาณ 7-9 ข้อนะคะ เมล็ดก็จะมีลักษณะเป็นรูปไตและมีเยื่อหุ้มเมล็ดนะคะ สรรพคุณของอีเหนียวก็มีดังนี้นะคะ 1. มีรสหวานชุ่มเผ็ดเล็ก เป็นยาสุขุม ออกฤทธิ์ต่อตับ ใช้เป็นยาแก้เส้นเลือดอุดตัน ใช้ทั้งต้นนะคะ 2. มีสรรพคุณเป็นยาช่วยบำรุงโลหิต ใช้ทั้งต้น 3. ช่วยลดความดันโลหิต ลดไขมันในเลือด และช่วยลดระดับน้ำตาล ใช้ทั้งต้นนะคะ 4. ใช้เป็นยาบำรุงกำลังใช้ทั้งต้น 5. ทั้งต้นมีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้ใช้รากทั้งต้น 6. มีสรรพคุณแก้อาการปวดศีรษะ แก้ตัวร้อนใช้ราก 7. ใช้เป็นยาแก้ปวดฟันใช้ราก 8. มีสรรพคุณเป็นยาแก้ท้องเสียใช้ราก 9. เป็นยาแก้ลำไส้อักเสบใช้ราก 10 เป็นยาถ่ายใช้ทั้งต้นนะคะ 11 ทั้งต้นและราก มีสรรพคุณเป็นยาขับพยาธิขับพยาธิไส้เดือนในเด็กใช้รากทั้งต้น 12 ตำรายาไทยจะใช้รากอีเหนียวเป็นยาขับปัสสาวะใช้รากทั้งต้น 13 ช่วยแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือประจำเดือนไม่มาของสตรีนะคะ ใช้ทั้งต้น 14 ใบมีสรรพคุณเป็นยาลดนิ่วในท่อน้ำดีและไตใช้ใบ 15 ใช้เป็นยาห้ามเลือดใช้ทั้งต้น 16 ต้นหรือใบสดใช้ตำพอกรักษาแผลใช้ต้นใบนะคะ 17 ทั้งต้นใช้ภายนอก เป็นยาแก้โรคผิวหนังกาเกลื้อน แก้ปลายประสาทผิวหนังอักเสบใช้ทั้งต้น 18 ทั้งต้นหรือใบสดใช้ตำพอกเป็นยาถอนพิษสุนัขกัดใช้ใบทั้งต้น 19 ใช้เป็นยาแก้อาการปวดบวมช้ำฟกช้ำใช้ทั้งต้นนะคะ ประโยชน์ของอีเหนียวใช้เป็นยาอาหารสัตว์และเป็นพืชสมุนไพรโดยคุณค่าทางอาหารของต้นอีเหนียวที่มีอายุประมาณ 75-90 วันก็จะมีโปรตีน 14.4% แคลเซียม 1.11% ฟอสฟอรัส 0.24% โพแทสเซียม 1.87% ADF 41.7% NDF 60.4% DMD 56.3% นะคะ เทนนิน 0.1% มิโนซีน 0.26% เป็นต้นนะคะ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์ เพื่อข้อมูลเพิ่มเติม และไม่ควรนำสมุนไพรมาใช้ด้วยตนเองเพื่อความปลอดภัยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าท่านเคยเห็นสมุนไพรอีเหนียวบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ